ถามพี่น้องครับพี่น้อง คิดถึงการนมัสการ ที่คริสตจักรของพี่น้องหรือเปล่าพี่น้องคิดถึงการมีสามัคคีธรรมการทานข้าวด้วยกัน การพูดคุยอธิษฐานเสริมสร้างซึ่งกันและกัน บ้างหรือเปล่า
cgntv.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life นะครับกับผมอาจารย์วาระ มีชูธนนะครับในเช้าวันนี้เราอยู่ด้วยกันในพระวจนะคำเอสราบทที่ 6 ข้อที่ 13 ถึง 22 ครับ
เอสราบทที่ 6 ข้อ 13 ถึง 22
แล้วทัตเทไนผู้ว่าราชการมณฑลฟากแม่น้ำข้างตะวันตก เชทาโบเซไนและผู้ร่วมงานของท่านทั้งสองก็ได้ทำทุกอย่างด้วยความขยันขันแข็งตามพระดำรัสซึ่งกษัตริย์ดาริอัสได้ทรงบัญชามา และพวกผู้ใหญ่ของพวกยิวก็ได้ทำการก่อสร้างให้ก้าวหน้าไปตามการเผยพระวจนะของฮักไกผู้เผยพระวจนะ และเสคาริยาบุตรอิดโด พวกเขาสร้างเสร็จตามพระบัญชาแห่งพระเจ้าของอิสราเอลและตามกฤษฎีกาของไซรัสและดาริอัส และอารัธาเซอร์ซิสกษัตริย์แห่งเปอร์เซีย และพระนิเวศนี้ได้สำเร็จในวันที่3ของเดือนอาดาในปีที่6แห่งราชการกษัตริย์ดาริอัสและชนชาติอิสราเอลบรรดาปุโรหิตและคนเลวีและคนอื่นๆที่ถูกกวาดไปเป็นเชลยและได้กลับมา ได้ฉลองการมอบถวายพระนิเวศแห่งพระเจ้านี้ด้วยความชื่นบานณการถวายพระนิเวศแห่งพระเจ้านี้เขาทั้งหลายได้ถวายวัวผู้100ตัวแกะผู้200ตัวลูกแกะ400ตัวและส่วนเครื่องบูชาชดใช้บาปสำหรับอิสราเอลทั้งปวงนั้นมีแพะผู้12ตัวตามจำนวนเผ่าของอิสราเอลและเขาตั้งปุโรหิตไว้ในกองของเขาทั้งหลาย และคนเลวีในเวรของเขาสำหรับการปรนนิบัติพระเจ้าที่เยรูซาเล็มตามที่บันทึกไว้ในหนังสือของโมเสส ในวันที่14ของเดือนที่1พวกที่ถูกกวาดไปเป็นเชลยและได้กลับมาได้ถือเทศกาลปัสกาเพราะบรรดาปุโรหิตและคนเลวีได้ชำระตนด้วยกันพวกเขาบริสุทธิ์หมดทุกคน เขาจึงฆ่าแกะปัสกาสำหรับผู้ถูกกวาดไปเป็นเชลยซึ่งกลับมาทั้งหมดสำหรับพวกพี่น้องที่เป็นปุโรหิต และสำหรับตัวพวกเขาเองประชาชนอิสราเอลผู้ได้กลับมาจากการถูกกวาดไปเป็นเชลยและทุกคนที่สมทบกับพวกเขาและแยกตัวออกจากการมลทินของบรรดาประชาชาติแห่งแผ่นดินนั้นเพื่อจะนมัสการพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลก็ได้รับประทาน และพวกเขาได้ถือเทศกาลกินขนมปังไร้เชื้อ7วันด้วยความชื่นบานเพราะว่าพระยาเวห์ได้ทรงทำให้เขาชื่นบานและทรงหันพระทัยของกษัตริย์อัสซีเรียมาหาเขาเพื่อเสริมกำลังเขาในการสร้างพระนิเวศของพระเจ้า พระเจ้าแห่งอิสราเอล
พี่น้องครับผมไม่รู้ว่าพี่น้องคิดถึงการนมัสการในรูปแบบ ของตอนที่ก่อนจะเจอโควิดบ้างหรือเปล่า ในชีวิตของผมนั้นผมเคยต้องห่างไกลการนมัสการจากที่คริสตจักรในบ้านนะครับเพราะว่าผมไปศึกษาที่อเมริกาอยู่นานมากแล้วผมก็ ไปอยู่ในโบสถ์ทำงานรับใช้ที่นู่นแต่ตลอดเวลาครับยังคิดถึงการนมัสการในรูปแบบที่ผมคุ้นเคย คิดถึง การ เจอกันตอนเช้าการซ้อมดนตรีคิดถึงการรับใช้ด้วยกันคิดถึงการทานอาหารร่วมกันในตอนกลางวันคิดถึงช่วงบ่ายที่เรามีสามัคคีธรรมทำนู่นทำนี่ด้วยกัน ผมรู้สึกว่า เวลาที่ผมอยู่ที่สหรัฐอเมริกาผมรู้สึก คิดถึงมากแล้วก็อยากจะบอกว่า อยากจะกลับมาโดยไวแล้ววันที่ผมได้กลับมาอยู่ที่คริสตจักรผมรู้สึกเหมือนกับได้กลับบ้านที่ผมคุ้นเคยได้กลับมานอนเตียงได้กลับมานมัสการได้กลับมาพูดคุยกับพี่น้องที่ผมคิดถึง ผมอยากจะบอกนะครับว่า พี่น้องครับพี่น้องก็ หลายคนทีเดียวที่ ยังอยู่ในการกักตัวเพราะว่าโควิดโอมิครอนนั้นก็เข้ามาจริงๆแล้วก็มีผลกระทบต่อการนมัสการในชีวิตของเราบางคนนะครับไม่ได้มาคริสตจักรเป็นแรมปีแล้วนะครับเพราะว่าทุกวันต้องออนไลน์มี ผู้สูงอายุอยู่บ้านมีลูกเด็กเล็กแดงอยู่แล้วก็เป็นกลุ่มเสี่ยงผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่า ผมอยากให้พี่น้องรักษาดูแลปกป้องชีวิตแล้วก็ระมัดระวังในการรักษาความสะอาด social distancing แต่ ผมก็อยากจะบอกว่า ให้พี่น้องคิดถึง ให้พี่น้อง โหยหา ให้พี่น้องอยากจะกลับมามีสามัคคีธรรมเหมือนก่อน ผมอยากให้พี่น้องมีความรู้สึกนั้นเพราะว่าในพระคำเอสราบทที่6ข้อที่13เป็นพระวจนะคำที่เมื่อ ราชโองการออกมาแล้ว กษัตริย์ดาริอัสบอกว่าสร้างได้เลย พระวิหารสร้างให้เสร็จเลยแล้วให้คนทั่วไปช่วยกันสร้างด้วยคนที่เป็นศัตรูก็ให้เขาราชโองการให้ช่วยสร้าง รู้ไหมครับพระเจ้าฟลิปและพลิกชีวิตของคนอิสราเอล คนอิสราเอลเนี่ยขยันขันแข็งสร้างพระวิหารจนเสร็จเนี่ยสิ่งที่เขาทำสิ่งแรกเลยคือการสรรเสริญพระเจ้านมัสการร่วมกันในรูปแบบก่อน ในพระคัมภีร์มีตอนหนึ่งบอกว่า ผู้เฒ่าผู้แก่ที่เคยเห็นพระวิหารสมัยก่อนเมื่อเห็นพระวิหารอันนี้แล้วร้องไห้เลย ไม่ว่าเขาจะร้องไห้เพราะว่าเขาเสียใจหรือเขาร้องไห้เพราะว่าเขาดีใจ แต่ผมเชื่อว่าอย่างน้อยเขาคิดถึงว่าแต่ก่อนนั้น เขาเคยได้นมัสการพระเจ้าเขาเคยเห็นพระวิญญาณของพระเจ้าเสด็จลงมาเหนือพระวิหารนี้เขาเคยมีสามัคคีธรรมกับพระเจ้ากับพี่น้องในประเทศของเขาแล้ววันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เขาได้กลับมาทำเหมือนเดิมหลังจากที่หายไปถึง2ชั่วอายุคน ในวันนี้เขาได้กลับมาแล้ว พี่น้องครับ ในเช้าวันนี้พระคัมภีร์บอกว่าสิ่งแรกที่เขาทำคือ บอกว่าบรรดาพวกปุโรหิตนะครับชำระตัวเองให้บริสุทธิ์กันทุกคนฆ่าแกะ ปัสกาแล้วก็กลับมารักษาถือพิธีปัสกา หลายคนทีเดียวทำเข้าเทศกาลกินขนมปังไร้เชื้อ7วันด้วยความชื่นบานคือทุกคนแบบว่า ไม่ใช่แบบเซ็งที่ต้องเข้านมัสการเซ็งที่ต้องฟังเทศน์ทุกคนเข้ามาแล้วแบบคิดถึงอยากจะเจอผมอยากให้พี่น้องทุกคนนะครับ รู้สึกอย่างนั้นจริงๆในการที่อยากจะกลับเข้ามาเจอพี่น้องกลับเข้ามานมัสการพระเจ้ากลับเข้ามามีสามัคคีธรรมทั้งกับพระเจ้ากับพี่น้อง กลับมาเจอกับคริสตจักรกลับมานมัสการร่วมกัน ผมอยากจะบอกว่า ในเช้าวันนี้ขณะที่พี่น้องกักตัวอยู่ ผมอยากจะให้ความจริงที่กษัตริย์ดาวิดเขียนบอกว่าการที่อยู่ในพระนิเวศของพระองค์ วันเดียวนั้นก็ดีกว่าพันวันในที่อื่น ข้าพเจ้าจะขอเป็นคนเฝ้าประตูพระนิเวศของพระเจ้า ดีกว่าอยู่ในเต็นท์ของความอธรรม โอ้โหพี่น้องครับไอ้ความรู้สึกว่าข้าพเจ้าอยากจะอยู่ใกล้ชิดพระองค์ข้าพเจ้าอยากจะอยู่ ในพระนิเวศของพระองค์นี่คือความรู้สึกของชาวอิสราเอลเมื่อเขา ถูกต้อนมาเป็นเชลยกลับมาเขารักษาเขาย้อนรอยเขาระลึกถึงเขาเข้าสู่การสามัคคีธรรมเหมือนเดิมเทศกาลที่เขาเคยระลึกถึงการช่วยกู้ตั้งแต่โมเสสพาเขาออกมาจากประเทศอียิปต์วันนี้พระเจ้าได้พาเขาออกมาจากบาบิโลน ในเช้านี้ผม ถามพี่น้องครับพี่น้อง คิดถึงการนมัสการ ที่คริสตจักรของพี่น้องหรือเปล่าพี่น้องคิดถึงการมีสามัคคีธรรมการทานข้าวด้วยกัน การพูดคุยอธิษฐานเสริมสร้างซึ่งกันและกัน บ้างหรือเปล่าแล้วผมอยากจะให้พี่น้องนั้นโหยหาสิ่งนี้จริงๆเพราะว่าอย่างที่พี่น้องรู้อยู่แล้ว เวลาที่มีบุคคล 2-3 คน ประชุมกัน ในนามของพระองค์พระองค์ก็จะสถิตอยู่ด้วยกับเรา ขอในเช้าวันนี้ขณะที่เรา เข้ามาหาพระองค์ที่เราจะคิดถึงและเราจะตั้งใจถ้าเป็นไปได้เราจะย้อนกลับไปแล้วเราจะเข้าไปในพระนิเวศเราจะเป็นนมัสการร่วมกับพี่น้องสรรเสริญพระเจ้าแล้วก็ถวายสักการะบูชาแก่พระองค์ขอให้ชีวิตของคุณนั้นโหยหาสิ่งนี้ครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขออย่าให้ข้าพระองค์เฉยเมยขออย่าให้ข้าพระองค์นั้นชิน กับการที่ข้าพระองค์ มานมัสการออนไลน์แล้วก็ อยู่ใน ที่นอนของข้าพระองค์ ขอที่ข้าพระองค์นั้นจะโหยหาคิดถึง การสามัคคีธรรมกับพี่น้อง การเสริมสร้างซึ่งกันและกัน ขอที่ข้าพระองค์จะคิดถึง การที่ข้าพระองค์นั้นจะ เข้ามาอยู่ในพระนิเวศของพระองค์นมัสการร่วมกันกับพี่น้อง ข้าพระองค์ขอที่พระองค์จะทรงให้โรคโควิดนั้นหายโดยเร็ววันเพื่อที่ข้าพระองค์จะกลับไปมี อยู่ในพระนิเวศของพระองค์อยู่ร่วมกับพี่น้องของข้าพระองค์อีกครั้งหนึ่ง ข้าพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ฝากผู้ชมทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ฝากแบ่งปันให้กับคนทุกคนเลยนะครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีและเป็นพระพรให้กับคนต่อๆไปนะฮะยังไงก็ตามนะครับฝากติดตามทุกรายการของ CGNTV นะครับแล้วเราจะเจอกันใหม่ใครอยากคอมเมนต์ใครอยากจะได้คอนเทนต์ดีๆส่งมาให้เราเลยนะครับใครอยากมีความคิดเห็นอะไรส่งมาให้เราเลยนะครับและเดี๋ยวเราจะตอบกลับไปขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับสวัสดีครับ